สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาเล่นเจ้างูหรือเจ้า Ophion ครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมหลังจากที่มันโดน nerf ไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วในการบินนะครับผมแล้วก็เรื่องเลือดนะครับของเจ้า Ophion ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะนะครับแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนอยู่บนพื้นนะเร็วขึ้นนะครับก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้ครับโดยวันนี้ผมจะใช้ปืนแม่เหล็กครับผมเป็นปืนใหม่ล่าสุดที่มากับเจ้าแรปเตอร์นะครับส่วนโดรนเป็นโดรนฮิรุโกะครับผมส่วนโมดูลนั้นจะเป็นโมดูลตามนี้เลยนะนะครับแล้วก็มีอีกเกมหนึ่งนะที่ผมจะเล่นให้เพื่อนได้รับชมก็คือติดเป็นโดรนเอ่อ คอปเตอร์ครับผมนะเจ้าโดรนคอปเตอร์ของเจ้าตัวนี้ครับเออ นะครับ นะของเจ้าแรปเตอร์นะครับมาติดให้กับงูนะครับเพื่อความสนุกสนานเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเจ้า Ophion นั้นบอกได้เลยเป็นหุ่นที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าได้ปืนที่ดีนะครับแต่งดีๆเนี่ยเล่นมันแน่นอนไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลย มาลุยกันได้เลยครับทุกคนมาพร้อมกับเจ้านี่ครับเริ่มต้นนะครับเกมแรกก็จะใช้โดรนเป็นโดรนคอปเตอร์ของเรานะครับผมก็คือเข้าชุดกันเลยกับปืนแม่เหล็กนะครับผมจะได้เขาเรียกว่าได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับสำหรับชุดนี้นะเป็นเซตเต็มเหนียวเลยครับผม <laughs> ดูดเลือดแบบรัวๆเดี๋ยวไปดูซิว่าเจ้างูตัวนี้มันจะดูดเลือดดีขนาดไหนแล้วมันจะ kill ได้สักเท่าไหร่ไปครับตัวแรกโอ้โหหนึ่ง kill ฮะจัดไปก่อนเลยครับผมตอนแรกยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าเพื่อนช่วยยิงด้วยหรือเปล่าจึงทำให้ได้เร็วขนาดนี้ครับมาแล้วหนึ่ง kill จังหวะนี้ว่ายังไงนะครับเดี๋ยวรอดูสักนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> นานๆเล่นทีก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทนจริงหรือเปล่าวะงูตัวนี้ครับขึ้นต่อเลยฮะปึ๊บแล้วก็ยิงครับปึ๊ดนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหมดเลยทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้ยังไม่ได้ฮะนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้องดูท่าทีไปก่อนนะครับผมมาแล้วมาแล้วมาไหนลองดูสิโอ้โหนี่ครับจืดเรียบร้อยครับ double kill ดูดจวบนะครับผมหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวฮะ ไปฮะ นะครับเห็นแบบนี้แล้วนะครับค่อนข้างแรงเลยนะจังหวะนี้ครับปืดยังไงฮะปึ๊บปึ๊บโอ้โหเพื่อนดูดิ นี่ครับ จวบเรียบร้อย triple kill ฮะโอ้ นี่ครับ rampage ด้วยความรวดเร็วและจังหวะนี้โดนยิงครับ โดนยิงแล้วก็โอ้โหยังทนได้นะทุกคนก็เรียกได้ว่าเฮ้ยนี่ครับดูดเลือดปุ๊บเนี่ยกลับมาฮิวเลือดให้ตัวเองแบบ เป็นระยะระยะนะอ๋อยังได้ครับนี่ต่อได้อีกครับปึ๊บมาแล้วฮะ ได้มาอีกหนึ่งครับโอ้โหจังหวะนี้ดูเอาเองฮะโอ้โหพากไม่ทันเลยทีเดียวจังหวะได้อีกแล้วผมรีวิ่งโอ้โหเอาเอาเอาแตกกันเลยทุกคนเออผมก็พากไม่ทันเลยนะดูกันทันไหมเอ่ยเมื่อสักครู่โอ้ยถ้าดูไม่ทันนี่สามารถย้อนดูใหม่ได้นะมันเร็วเหลือเกินครับผมโอเคมาดูชุดต่อไปกันดีกว่าทุกคน เมื่อกี้มองแทบไม่ทันเลยนะนะครับภาคก็ไม่ทันไปด้วยนะทุกคนเอ้ยอ่ะนะครับก่อนที่จะไปคิวกันแบบต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดีเจมก็อย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะตรงส่วนของคำอธิบายนะครับกดเข้าไปก็นะครับเลือกซื้อสินค้ากันได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นซื้อให้เพื่อนหรือซื้อให้ตัวเองครับแล้วก็ใส่โค้ดครับ R U N G C H ครับผมโอ้โหยังพากไม่เสร็จเลยครับผมเฮ้ยไม่ใช่สิยังขายของไม่เสร็จจัดไปแล้วหนึ่งคิวฮะก็เรียกได้ว่าแรงจริงๆครับนะตอนนี้ผมใช้โดรนฮิรุโกะครับทุกคนนี่ฮะเพื่อเสริมความถึกครับกดฮิวเลือดนะครับมันจะบวกเลือดเพิ่มทีละสามหมื่นเฮ้ยเอาสินี่ครับยิงเข้าไปฮะปึ๊บยังไงเรียบร้อยครับได้มา triple kill แล้วนะครับไวมากๆเลยนะนะครับถือว่าเป็นการกลับมาที่ดีมากๆสำหรับเจ้า Ophion ครับถ้าใครยังไม่เบื่อนะครับเจ้างูก็ลองนำมาติดปืนเซตนี้เล่นดูได้นะทุกคนนะครับเรียกได้ว่าคิวกันแบบรัวๆนะครับในเวลาอันรวดเร็วนะครับอาจจะตายเร็วบ้างอะไรบ้างแต่รับรองว่าการคิวนั้นสะใจแน่นอนนี่เห็นไหมกดไลค์แล้วครับผมสวยๆเลยนะโอ้โหยิงเราจังเลยฮะเรายิงคืนครับโอ้โหนี่วินี่ครับเจอแพะฮะฟึบยังไงโอ้โหวิ่งกันแบบอีลุงตุงนางครับวิ่งซ้ายทีขวาทีนะครับฟึบลอยขึ้นมาอยู่กลางอากาศแบบนี้ครับเฮ้ยยังไงนี่ครับผมอือหือโดนยิงทั้งหน้าทั้งหลังครับแต่ยังทนได้ครับจังหวะนี้นี่ครับเรียบร้อยครับจัดไปอีกแล้วแล้วจังหวะนี้แพะยังไงแพะก็เอาไม่อยู่นะทุกคนดูดินะครับเหลือเลือดน้อยแต่ก็ยังไม่ตายครับ Living Legend ครับสวยๆก็เลยทีเดียวนะและจะต่ออีกตัวไหมจะได้อีกหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงฟืดจืดจืดอีกนิดนึงโอ้โหยังได้ครับ Living Legend เฮ้ยแล้วยังไม่ตายบอกได้เลยว่าทนจัดนะครับแม่ถ้ามียันแม่มายิงตอนนี้แล้วช่วยให้มีเลือดเพิ่มนะรับรองอยู่ได้อีกพักเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่อ่ะทุกคนดูดิดูดิครับเฮ้ยเฮ้ยยังไงจะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอดเรียบร้อยโอ้โหนะครับก็บอกเลยว่าการกลับมาของงูครั้งนี้นะครับถ้าเล่นแบบไม่ต้องบู๊มากๆอาศัยจังหวะจะโคนดีๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะคิวได้อย่างมากมายก่ายกองนะแต่ผมเนี่ยเล่นแบบดุดันให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปเลยนะครับเรียกได้ว่าแลกกันไปเลยใครดีใครอยู่ครับผมนะเดี๋ยวมาต่อให้จบเกมครับสำหรับเกมนี้มาดีแล้วฮะคิวแบบนี้นะครับสะใจแน่นอนชอบไม่ชอบนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะว่าเป็นยังไงครับถ้าเล่นแล้วคิวเยอะๆเนี่ยคงจะถูกใจเพื่อนๆนะถ้าเล่นแล้วแบบเอ้ยเอาภาพจืดๆมาให้ดูเพื่อนๆก็อาจจะไม่ชอบนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามันไม่เจ๋งจริงนะทุกคนก็เลยจัดหนักๆมาแบบนี้อ้าวเฮ้ยเป็นไรตายวะเนี่ยเจ้าเฉินโลครับมานะครับเดี๋ยวเรามาต่อด้วยไททันเลยฮะนะครับใช้ไททันนะครับในการคุมเกมดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้พระเอกอย่างเจ้างูของเรานั้นทำผลงานได้อย่างดีมากๆในช่วงต้นเกมไปแล้วครับตอนนี้ก็ เราใช้ไททันนะครับในการคุมเกมไปเลยครับนะจะได้ทำ damage เก็บคะแนนกันอย่างสบายๆครับตอนนี้คู่ต่อสู้ก็เหลือเยอะนะ นะครับส่วนแถบสัญญาณเราก็ นำอยู่นะครับแต่ก็สูสีนะครับถ้าเขาจะแก้เกม กลับมาได้ก็ก็ได้เหมือนกันนะจังหวะนี้อย่าได้ประมาทครับ นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่ครับเอ้ยแต่จังหวะนี้ไม่ใช่กับเราแน่นอนเรียบร้อยไทสเลเยอร์ครับปืนโค้งกับเจ้าไอเฟลนั้นก็ยังทำงานได้อย่างดีอีกเช่นเคยเอ้ยจังหวะนี้ยังไง ยังไงฮะ เฮ้ยจะโดดมาไหมอะ หลบก่อนดีกว่าทุกคนเพื่อเขาโดดมาครับฟึบยิงไปครับ อยู่ตรงไหนแล้วก็ยิงได้ครับเพราะปืนเรามันโค้งประเภทแบบโค้งหักศอกครับผมโค้งอันตรายฮะโอ้โหแล้วโดดมาแค่นี้ครับรับรองเรียบร้อย แบบนี้ครับ สบายๆแล้วครับอย่างนี้ นะเราเก็บไททันไปได้สองตัวแล้วครับทำให้คุณเอาได้แล้วครับผมความเพจครับ ถ้าเกิดไททันของคู่ต่อสู้ตายหมดนี่ก็ ชิลเลยครับผมนะหวานเจี๊ยบครับเราก็ไม่ต้องระแวงว่าคู่ต่อสู้จะมีไอเฟลและปืนโค้งหรือเปล่าโอ้นู่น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 เห็นแล้วครับผมเห็นอะไรบินขึ้นมาแวบๆครับด้านนู้นครับ มาแห่เอาแล้วอะไร อะไรออฟน่าจะเป็นป้อมของเจ้าซีเรียสครับ นะน่าจะเป็นป้อมของเจ้าซีเรียสโยนผ่านหัวเราไปเมื่อกี้ครับจังหวะนี้โดดยิงครับอือหือเขาลงไปที่กำบังครับผมรอดไปได้ฮะส่วนตัวนี้ยังไงครับ นะเขาลงไปในที่กำบังครับเลยรอดเมื่อกี้เสียดายจังเลยนะครับเดี๋ยวหาจังหวะใหม่ครับ อันนี้มีบินขึ้นมายิงแบบนี้ครับเดี๋ยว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 เห็นแล้วฮะ นะครับเห็นแล้วครับผม จังหวะนี้ครับ แนบปึ๊บขึ้นไปครับ ทันไหมอือหือขึ้นมาพอดีเลยครับผมเดี๋ยวลองวัดกันดูหน่อยครับว่าเป็นไงโอ้โหนี่เรียบร้อยเลยครับไทสเลเยอร์ครับ สวยครับแบบนี้ และเกมของเราก็นำโลด นะครับ นำโลดนำโลด เอ้ยดุเดือดเลือดพล่านอีกเช่นเคยนะแม่เล่นทีไรนี่รู้สึกได้เลยอ้านี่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 ขึ้นมาแล้วทุกคนฟึบแบบนี้ก็ต้องยิงสิครับขึ้นมาแบบนี้ครับ เอากดไม่โดนทุกคนสงสัยมือเปียกเหงื่อนะยิงแบบนี้นะครับผมฟึบเรียบร้อยครับไทสเลเยอร์ นะครับไม่มีปัญหาแล้วสำหรับเกมนี้ครับผมฟึบได้ไหม เฮ้ยมันน่าจะได้นะเมื่อกี้เนี่ยลูกกระสุนมันยังไปไม่หมดเลยนะเรียบร้อยได้จริงๆด้วยทุกคน triple kill ครับ นะจังหวะปลายๆครับกระสุนเรายังวิ่งไปไม่ถึงตัวศัตรูเลยนะเราลงมาก่อนครับ แล้วก็ยึดจุดสัญญาณตรงนี้ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะทุกคนก็ สบายๆครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Ophion นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแบบสร้างสรรค์สนุกสนานกันได้นะครับผมนะ ปึ๊บปึ๊บได้ตัวไหมนี่ยังได้ครับทุกคนกดไลค์ นะครับอ่ะจบเกมแล้วครับผมนะแถบเรานำเยอะนะครับก็เลยทำให้เกมนั้นจบไว นะครับก็ชนะไป เกมแรกที่งูผมตายนั้นก็ผมก็ชนะนะทุกคนนะครับชนะอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสิครับว่าเกมนี้เราคิวไปได้เท่าไหร่โอ้ คิวไปไม่ใช่น้อยเลย สิบเก้า ตัวครับผมเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะทำได้ดีทั้งงูแล้วก็นะครับทั้งไททันเลยทีเดียวนะครับก็ลองดูครับผมนะงูนั้นนะครับยังมีประสิทธิภาพมากกว่าที่คิดนะครับถึงจะโดน nerf ไปแล้วก็เถอะถึงจะไม่มีปืนแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดพวกสาย hazard ได้นะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับ hazard ก็ใช้ดีมากๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับความมันแบบนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม